อีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้พามากินตำบักหุ่งครับ แล้วก็พามากินข้าวครับ ร้านบ้านนาพาเพลินคือเก่าครับ กินได้เบิดปีครับร้านนี้พี่น้อง มื้อนี้มีอีหยังแหน่ครับ มีปิ้งปลานิล มีหมกหมูครับ มีปิ้งไก่ครับ ปิ้งไก่ ปิ้งปีกไก่ คอหมูย่าง แล้วก็อีหยังนี่ ย่างไส้ แล้วก็มีปลาดุกครับ ปิ้งปลาดุก นี่พี่น้อง ตาแซ่บ ตาแซ่บครับ หอมหวนหวนเนี่ยครับ เสียงตำบักหุ่ง เสียงครกกับสากตำบักหุ่ง ปลานิลนี่ตัวจักบาทครับ
ตัว 160 ค่ะ
160 นะปลานิล ตัวบักยาวๆ เลยปลานิล สงสัยออกกำลังกายหลาย นี่ครับคนย่างครับ ยังเป็นสาวอยู่เด้ครับนี่ เนาะคุณยาย <laughs> นี่นะครับ บ้านนาพาเพลินเจ้าของตัวจริงที่นี่เลย
รางวัลให้ อยากขายรางวัลให้หนูนะ ที่หนึ่งนะ